สวัสดีครับวันนี้นะผมมาพบกับเกม MAHJONG Ways 2นะครับหรือมาจอง2นะเส้นทางของมาจอง ก่อนเข้าเล่นเกมนะผมไม่แนะนำให้เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีทำตามหรือลอกเลียนแบบนะผมคลิปวิดีโอนี้เพื่อความสนุกสนานและบันเทิงเท่านั้น ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพี่อาหมีพาปั่นด้วยนะเพื่อนๆนะ มาครับ เริ่มเกมครับที่ทุน300นะผมไปที่ bet 3 บาทลองดูมาครับผมเปิด auto นะฮะตอนนี้พี่อาหมีขอกด ไปเรื่อยๆก่อนนะ ปกติพี่อาหมีจะเล่น auto ครับสวยครับ ภาษาจีนตัวสีแดงไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ พี่อาหมีก็ไม่แน่ใจนะมาครับผมกดไปเรื่อยๆก่อนครับทุน300ครับผม bet 3 บาทครับตอนนี้นะครับ อ่ะ Y โอเบโอเบนะ <laughs> โอเบโอเบมาครับ Y โอเบโอเบโคบสวยครับ Y โอเบครับนี่รางวัลก้อนโตครับผม สูตรนี้ไม่มีอะไรตายตัวนะเพื่อนๆนะลองไล่ bet เปิดโบปิดโบดูนะครับผมแล้วก็กดหมุนเองบ้าง auto บ้างนะสลับไปเรื่อยๆนะ มาจอง2นะผมเป็นเกมที่เข้ายากแสนยากนะผมมาลองขยับดูครับไปที่ bet 9 บาทดูครับผม ลอง auto บ้างครับมา กดไม่ลื่นไม่แตกไม่ไหลก็ลอง auto ดูครับผมแล้วนั่งลุ้นนะ <laughs> ยาวๆเลยครับผมมา พี่หมีชอบกด auto นะแต่เมื่อกี้ลองกดสูตรเองเล่นเองนะนี่ครับผมมา auto ไว้โอเบโอเบครับนี่ไวโอเบครับพันกว่าครับไวโอเบโอเบเฮ้ยไม่รู้มันพูดว่าอะไรนะโอเบโอเบนะ <laughs> รางวัลก้อนโตครับจัดมาครับผม2,038 บาทนะครับผม มาจองนะภาษาจีนนะ ซินเจียยูอีซินนี่ว่าใช่ <laughs> ว่ากันไปเรื่อยๆนะครับนี่ห่าวนี่ห่าวนะครับผม มาครับขยับ bet หน่อยครับผมไปที่ bet 30 bet มหาชนคนจะรวยนะครับผม <laughs> ตั้งเองนะ <laughs> ไม่มีอะไรมากมายครับ10หมุน auto ไปเช่นเดิม <laughs>
二条
bet มหาชนคนจะรวยนะครับโอ้โหสวยครับ3โอ้ไวเบไวเบครับไวเบมาครับไวเบไวเบงามครับดอกนี้ไวเบมาไหลติดติด4 ชุด 4 ชุดไวเบโอ้ยรางวัลก้อนโตอีกแล้วมาจองไม่ไหลนะถ้าไหลก็ไหลเป็นน้ำนะ 6,793 บาทครับดอกนี้ครับสวยงามมากโอ้โหครับ มาจองมองแล้วชื่นใจนี่ครับภาษาจีน3ตัวนะคืออะไรไม่รู้นะ อ๋อคู scatter นี่หว่าเอามาครับผม10หมุนโอ้ไอตัวแดงนี่คือ scatter นะโอ้ไม่ใช่รู้เลยนี่บ้ายังไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมมาโอ้วายโอเบโอเบครับ ลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับโอ้โหสวยสวยนี่คือสีทองสวยนะ <laughs> แทงเงินไม่เข้าเลยนะ วายโอเบครับโอเบวายโอเบ5 แต้มครับมีวาย5 แต้มครับโอ้โหสวยงามจริงๆครับไหลเป็นทองมองชื่นใจนะ6หมุนมา6หมุนลุ้นสยอง <laughs> มาครับผม โอ้ยมาจอง2ครับนานๆทีมันจะได้นะยังจะไหลนะมาจองมันเกมที่ไหลยากเข้ายากนะแสนยากเลยนะบอกให้ว่าแสนยากนะนี่ครับแต่มันไหลมันจะมาไม่หยุดฉุดไม่อยู่ น้ำที่ว่าแรงสู้MAHJONGไหลแรงก็ไม่ได้นะตอนนี้นะรางวัลก้อนโตครับมา1,272 บาทครับ มาอีก4หมุนครับผมเพื่อนๆลุ้นกันครับ แนะนำเลยนะเพื่อนๆนะMAHJONGนะผมMAHJONGถ้ารู้ว่าไหลแล้วนะ เพิ่ม bet อัดไปเลยนะนี่ YOB ครับผมโอ้โหสวยครับดอกนี้ ทิ้งทวนครับอีกหนึ่งหมุนมา นี่ครับรางวัลก้อนโตรางวัลก้อนโต เดี๋ยว885ครับเดี๋ยวไปดูรางวัลรวมหน่อยดิได้เท่าไหร่นะรางวัลรวมนะนี่หมุนสุดท้ายครับหมุนสุดท้ายจะมีเด็ดไหมจะมีทีเด็ดไหม มีทีเด็ดจริงๆด้วยครับวายมาไม่หยุดนะ เอาละครับผมหมุนสุดท้ายครับมารางวัลรวมเท่าไหร่ครับ ตกหมุนฟรีเฉยโอ้โห 3,198 บาทครับรับรางวัลไปก่อน มาครับ10หมุนออโต้เมื่อกี้เหลืออยู่นะโอ้โห พอดีกว่านะพี่บังหมีว่าพอนะครับผมไปใช้ตังของMAHJONGก่อนดีกว่านะอย่าเล่นต่อเลย ก่อนจากกันคลิปนี้นะผมไม่แนะนำให้เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีทำตามหรือลอกเลียนแบบนะครับผมคลิปวิดีโอนี้เพื่อความสนุกสนานและบันเทิงเท่านั้นก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกดกระดิ่ง ให้ช่องพี่บังหมีด้วยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าเกมอะไรที่จะมาเล่นให้เพื่อนๆดูนะผมรับชมกันนะครับผมสวัสดีครับ